สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ เช่นเคยวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันค่ะของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะเราต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมค่ะในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็จะมีบุคคลต้นแบบนะคะรวมทั้งองค์กรตัวอย่างนะคะเดินทางมาพูดคุยกับเราในการที่พวกเขานั้นลงมือช่วยเหลือสังคมทำกิจกรรมต่างๆนะคะในการพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะชวนทุกท่านนั้นติดตามในเรื่องราวของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะท่านนั้นมีใจในการอุทิศตนในการดูแลเด็กนักเรียนแล้วก็พัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะทั้งยังสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมใหม่ๆนะคะมีการลงไปพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมมีจิตอาสาช่วยเหลืองานขององค์กรและชุมชนอยู่เสมอจนทำให้ท่านนั้นถือว่าถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับนับถือจากบุคคลชุมชนและองค์กรต่างๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะที่พูดถึงนี้ค่ะขอแนะนำเลยนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะขอต้อนรับอาจารย์บัวเครือออมชมพูค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะปอนน้อยประมวลวิทยาคารจังหวัดจันทบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.นะคะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราถึงในห้องส่งที่รัฐสภาเลยนะคะช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะว่าขณะนี้ท่านผอ.ดูแลรับผิดชอบในด้านไหนอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางบัวเครืออมชมพูนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะปอนน้อยปัจจุบันเราก็ดูแลโรงเรียนอีกข้างเคียงซึ่งไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือโรงเรียนบ้านหนองเสม็ดค่ะซึ่งของเราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสและประถมคือเราเปิดตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงมสามค่ะที่ที่ที่เราทำงานอยู่ค่ะแล้วก็โรงเรียนข้างเคียงก็มีเด็กอยู่ประมาณสี่สิบห้าคนอ่าซึ่งไม่มีผู้อำนวยการเราก็ดูแลร่วมสอง สองโรงเรียนนะคะก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ไปรักษาการอยู่ที่พื้นที่พิเศษเกาะแก่งค่ะอีกสองโรงเรียนปัจจุบันก็เหลือแค่สองโรงเรียนค่ะที่ได้ขับเคลื่อนช่วยกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามีหลายโรงเรียนที่จะต้องดูแลนะคะทีนี้ค่ะมาพูดคุยกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อคุณธรรมในด้านของการดูแลแล้วก็สิ่งที่เป็นโครงการสำคัญสำคัญที่อาจารย์ทำอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างคะและจุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
จุดเริ่มต้นคือจริงๆแล้วโรงเรียนถ้าพูดถึงก็คือเป็นสถาบันที่เราให้ความรู้ไม่ว่าด้านวิชาการและทักษะอาชีพและสิ่งสำคัญคือเราต้องการที่อบรมสั่งสอนให้เด็กเหล่านี้เจริญเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปบางครั้งทุกคนก็จะมองว่าโรงเรียนเราเป็นบ้านหลังที่สอง
อืม
แต่บางครอบครัวของเด็กบางคนอาจจะเป็นหลังที่หนึ่งด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการสร้างองค์กรของเราเราจะมองบอกให้ครูทุกคนมองเด็กทุกคนโดยเฉพาะเด็กที่ขาดโอกาสทางสังคม
ค่ะ
เราจะสร้างจิตสำนึกโดยเฉพาะความรับผิดชอบของตั้งแต่เด็กได้อย่างไรถ้าเด็กกลุ่มเหล่านี้หรือครูเรามีความรับผิดชอบตนเองต่อเติบโตไปข้างหน้าความรับผิดชอบสังคมก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นรับนักเรียนที่มีบริบทแตกต่างกันทะเลและบนบกซึ่งส่วนหนึ่งจะอยู่ในหมู่บ้านไร้แผ่นดิน
อืม ก็คือในทะเลเหรอคะเป็นเกาะอ๋อ
อยู่ในเกาะแก่งในทะเลค่ะ ในเกาะแก่งนะคะและเด็กกลุ่มเหล่านี้เขาจบระดับสูงสุดแค่ป หก เขาจะไม่มีที่เรียนต่อจบภาคบังคับหนึ่งสองสามเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราก็เลยแบ่งบ้านพักครูให้เป็นที่รองรับของเด็กมากินมานอนกับเราจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันศุกร์เด็กถึงได้กลับลงเกาะและบางครั้งการเดินทางของเด็กจากที่ภาพที่ท่านเห็นถ้ามีพายุเข้าการเดินทางของเด็กก็จะเคลื่อนไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูทุกคนถ้าไม่มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็กับหน้าที่ของเราจะไม่มีจิตวิญญาณในความเป็นครูเสียสละเพราะเด็กกลุ่มนี้ต้องให้ความสำคัญซึ่งในตัวดิฉันเองในฐานะผู้อำนวยการก็จะบอกว่าเสมอเด็กที่มีความพร้อมเก่งเราพัฒนาอยู่แล้วแต่ถ้าเด็กด้อยโอกาสทางสังคมถ้าเราไม่ให้ความสำคัญนั่นแหละคือเชื้อมะเร็งในอนาคตข้างหน้าของในสังคมเราเพราะนั้นต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งในจุดนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ ฟังอาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้แสดงว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความยากลำบากในการเดินทางมาเรียนของเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่เราดูแลอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการต่างๆนะคะนอกเหนือจากการที่นำบ้านพักครูมาให้เด็กนักเรียนได้พักมานอนที่นี่ในระหว่างที่เรียนเนี่ยมีโครงการอื่นๆอีกไหมคะที่ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำแล้วก็อาจจะเป็นโครงการที่เชื่อมโยงไปถึงชุมชนด้วย
ใช่ที่ผ่านมาค่ะก่อนจะมาถึงโรงเรียนนี้เราก็จะมีช่วยให้ชุมชนระดมกันคือ
ค่ะ
อาหารเย็นอีกหนึ่งมื้อให้กลับเด็กอิ่มนี้เพื่อน้องอิ่มท้องก่อนกลับ
อืม ค่ะ
ได้เชื่อมโยงมาจากโรงเรียนเดิมเพราะว่าโรงเรียนเดิมจบแค่ป หก
ค่ะ
แล้วเรามองว่าเด็กบางกลุ่มไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองเรียนต่อให้จบภาคบังคับ
อืม
เพราะนั้นเราก็เลยมองว่าเอาอย่างน้อยมีอาหารเย็นอีกหนึ่งมื้อให้เด็กได้ทานก่อนกลับบ้าน
อืมโรงเรียนทำให้เลย
ทำให้เลยค่ะกินอีกหนึ่งมื้อทุกคน
อืม คือปกติเวลาเราไปเรียนเราก็จะทานมื้อกลางวันใช่ไหมคะที่โรงเรียน
ถูกต้องค่ะ ใช่
อ่าแต่นี่มีมื้อเย็นให้ด้วย
มื้อเย็นให้ด้วยแล้วเราก็มาต่อยอดที่โรงเรียนที่เป็นขยายโอกาสที่รับหนึ่ง
อืม
สอง สามเพราะนั้นเด็กกลุ่มเหล่านี้เราจะให้เด็กเดินทางก็คือมีค่ารถสนับสนุนฟรีรวมทั้งอาหารกลางวันเพราะว่าเราได้รับงบสนับสนุนอาหารกลางวันเฉพาะประถม
ค่ะ
มัธยมไม่มีเพราะฉะนั้นก็ชุมชนมีส่วนร่วมให้กับเรานะนอกจากนั้นบางสีมันเกินกำลังของเราในการออกเยี่ยมบ้านต้องครบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณครูทุกคนจะมีความรับผิดชอบตนเองและสังคมก็คือถ้าเกินกำลังเราก็จะให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะพมของจังหวัด
อืม
อย่างเช่นเคสล่าสุดที่นักเรียนอยู่ม สาม
ค่ะ
อ่าปีเนื้องอกในสมอง
อืม
และแม่ก็คือฟอกไตอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสามวัน และพ่อต้องผ่าตัดขา
โอ้
และเด็กต้องส่งตัวมารักษาที่กรุงเทพ
ค่ะ
เงินไม่มีเพราะนั้นก็คือเราระดมช่วยกันเพื่อให้น้องมีค่าเดินทางเพื่อให้พ่อได้ดูแลตัวเองเพื่อให้แม่นั่นคือสิ่งที่เราทำเพื่อปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนย้อนกลับมาดูสังคมและตอนนี้สังคมเรา น่าเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าสภาพแวดล้อมรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะ แล้วเด็กเหล่านี้จะอยู่ยังไงในสังคมเติบโตอีกห้าปีเรามีความคาดหวังว่าเราไม่ต้องการให้รอบข้างเรามีกลุ่มสภาวะเสี่ยงไม่ว่าแต่เด็กหญิงและชาย
อืม
เพราะนั้นบทบาทของเรา ทุกคนจะต้องรู้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองให้ทำให้ดีที่สุด รวมทั้งสามารถเอื้อแบ่งปันให้กับสังคม เพราะนั้นเราก็เลยต้องให้เด็กได้เรียนรู้คำว่าความรับผิดชอบต่อตนเองค่ะ
ค่ะ โรงเรียนที่อาจารย์ดูแลรับผิดชอบอยู่ตอนนี้มีนักเรียนกี่คนนะคะ
ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
โอ้เยอะอยู่นะคะ
แต่บริบทของเราที่ดูแลยากลำบาก เด็กเราจะมีบริบทก็คือพื้นที่ในที่เราดูแล คือบางส่วนนั่งเรือ
อืม
ข้ามจังหวัดมาเรียน บางส่วนในพื้นที่รอบนอกเรา และโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ที่ส่วนหนึ่งก็คือถ้าปกครองมีความพร้อมเขาก็จะส่งลูกเข้าเรียนเอกชน เพราะนั้นของเราก็คือเด็กที่จะต้องอยู่ในภาวะที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนในภาพ
อืม
เด็กส่วนหนึ่งก็อยู่ใน ร่องน้ำในแก่งน้ำคือบางครั้งการยากลำบากในการเดินทาง รวมทั้งเราให้โอกาสเขาอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เท่าที่ฟังดูก็มีหลายโครงการที่ตอนนี้โรงเรียนที่อาจารย์เล่ามาก็จะมีอาหารมื้อเย็นนะคะ สนับสนุนค่ารถไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นประจำอันนี้ยังทำอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่ ทำค่ะ
ค่ะ มีโครงการไหนที่จะเตรียมเราเรามองแล้วว่าเราได้อยู่ในพื้นที่นี้เรามองเห็นถึงปัญหาแล้วเตรียมที่จะมีโครงการเพิ่มเติมหลังจากนี้ในอนาคตอันใกล้
เพิ่มเติมตอนนี้คือจริงๆเราโชคดีตอนนี้คือทางกระทรวงศึกษาได้ให้ความสำคัญโดยเฉพาะเด็กลุกทะเลและเรียนเราตั้งโครงการของเรา
ค่ะ อา
ท่านได้งบสนับสนุนไปคือค่าเรือและค่ารถ ให้เด็กกลุ่มเหล่านี้คือสร้างโอกาสให้กับเด็กนะคะและส่วนต่อมาก็คือเราจะพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้กับคุณครูทุกคนได้เข้าใจบทบาทเด็กแต่ละคนที่เข้ามาอยู่กับเราต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือถ้าเก่งมีความพร้อมเราพัฒนาส่งเสริมแต่ถ้าขาดหรือบกพร่องคุณครูต้องเอาใจใส่ดูแลและเราทำงานเป็นทีมกันรวมทั้งถ้า
อืม
เกินความสามารถเราให้ชุมชนเข้ามีบทบาทนะคะโดยเฉพาะคณะกรรมการทางสาธารณะแล้วก็ชุมชนรอบข้างที่เข้ามาขับเคลื่อนช่วยเรานะคะก็คือพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็ก
ค่ะ อืม
โดยเน้นเฉพาะเรื่องความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ
ค่ะ นอกจากปัญหาหลักๆของโรงเรียนที่พบในตอนนี้คือเรื่องของการเดินทางมาเรียนที่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ห่างไกลนะคะต้องใช้เรือนั่งเรือข้ามจังหวัดมามีปัญหาอื่นๆที่เราพบนอกเหนือจากการเดินทางไหมคะ
นอกจากนั้นคือสภาพครอบครัวที่สังคมพ่อแม่ต้องมีภาวะที่ต้องทำมาหากิน
อืม อืม
การเอาใจใส่ดูแลเด็กก็จะห่างเหินขึ้นไปแล้วก็เด็กส่วนหนึ่งอยู่กับผู้สูงวัย
ค่ะ อืม
เพราะนั้นการอบรมเลี้ยงดูช่องว่างระหว่างวัยจะเยอะ
ค่ะ
รวมทั้งปัจจุบันนี้เด็กสมาธิสั้น
อื
เพราะติดโซเชียลเยอะ
ม ใช่
เพราะนั้นคุณครูต้องอดทนรวมทั้งเราส่งครูไปพัฒนาเกี่ยวกับความเข้าใจเด็กบุคในลักษณะแบบนี้รวมทั้ง
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นตอนนี้ขยายโอกาสภาวะซึมเศร้า เริ่มเข้ามาแล้วเพราะนั้นครูต้องผ่านการอบรมและต้องเข้าใจเด็กและการใช้สื่อสารคำพูดโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้คำว่าบูลลี่
อืม ค่ะ อืม
คุณครูต้องเข้าใจบางครั้งต้องหลีกเลี่ยงคำพูดและท้ายสุดคุณครูต้องใจดี
อืม
ไม่มีไม้เรียว
ค่ะ
ค่ะนี่คือที่ที่เน้นย้ำห้ามมีไม้เรียวห้ามตี
อืม
รวมทั้งที่ว่าการเข้าใจว่าบางครั้งเด็กบางคนทำไมต้องขาดเรียนนาน
อืม
เราต้องเอาใจใส่เพราะตอนนี้การจัดการเรียนการสอนจะเน้นครูเสมอว่าไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนแล้ว บูรณาการ
ค่ะ
บางครั้งเจ็บป่วยไข้
อืม
ให้งานไปทำที่บ้านคุณครูไปเยี่ยมถึงบ้าน
อืม คือยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ค่ะ
อืม ตามสถานการณ์ของของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ
ของของ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้แล้ว อุปสรรคต่างๆ อาจารย์ก็เล่าให้ฟังมาแล้วนะคะ ด้านคุณธรรมจริยธรรมล่ะคะ ที่โรงเรียนเรามีการสนับสนุนโครงการที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนของเราอย่างไรบ้างคะ
อันดับที่หนึ่งคือเราเราส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องบ้านวัดบวรให้พระเข้ามาช่วยเหลือในการอบรมสั่งสอน
อืม ค่ะ
ค่ะของเด็กและรวมทั้งก็คือสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราเราให้เด็ก เห็นมุมมองการเสียสละต่อสังคมส่วนรวมไม่ว่าจะกิจกรรมต่างๆเด็กจะมีความเต็มใจนะคะเหมือนกับเขาเห็นคุณครูที่เอาใจใส่ดูแลเขาเพราะนั้นพี่ดูแลน้อง ก็จะดูแลกันไม่ว่าบางครั้งเด็กเจ็บป่วยไข้คุณครูก็ อยู่บ้านพัก
ค่ะ
ก็ไม่มีเวลาที่จะไปใช้เวลานอกอื่นก็ต้องดูแลเด็กให้เต็มที่นั่นคือเราเราเสริมสร้างตัวครูเองตัวนักเรียนเองแล้วก็ตัวผอเองก็ต้องเข้าใจบทบาทว่าสถานการณ์ปัจจุบันโลกปัจจุบันนี้เราจะปรับตัวยังไงและให้เข้าใจโดยเฉพาะเรื่องให้ความสำคัญเรื่องภาวะซึมเศร้าของเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้โดยเฉพาะนักเรียนหญิงทั้งชายทุกวันนี้จิตใจอ่อนไหวมากเราจะทำไงในการเรียนการสอนให้เข้าใจบริบทแตกต่างของเด็กที่มาจากต่างครอบครัวแล้วก็บางครั้งความยากจนบางครั้งเด็กบางคนก็คือสุ่มเสี่ยงไปในเรื่องของยาเสพติดเพราะนั้นต้องเข้าใจให้โอกาสเด็กทุกคนค่ะเพื่อให้เขาจบ
ค่ะ ที่โรงเรียนมีมีครูกี่ท่านคะ
ตอนนี้มีคุณครูสิบเอ็ดท่านค่ะ
สิบเอ็ด ท่าน
ค่ะ
อย่างท่านผอ.มีการมอบนโยบายให้กับ คุณครูอย่างไรบ้างคะ เราเน้นย้ำสิ่งสำคัญ เพราะว่าดูจากที่ท่านผอ.เล่าให้ฟังคือเหมือนเราให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงตามวัย อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องจิตใจอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญด้วย เพราะว่ามีสื่อมากมายเข้ามาถึงมือพวกเขา สมาธิสั้นขึ้นนะคะ มีจิตใจที่อ่อนไหวมากยิ่งขึ้นตรงนี้เราเราเน้นย้ำถึงบุคลากรของโรงเรียนเรายังไงบ้างคะ
ตอนนี้ให้คุณครูมองว่าเด็กทุกคนมีความแตกต่าง
อืม
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนต้องเข้าใจบริบทแต่ละคน
ค่ะ
และจะทำยังไงให้เขาจบภาคบังคับ ไม่ให้ออกกลางคันอันที่สองถ้านอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วถ้าครอบครัวเขายากลำบากหรือเขาอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
เราจะทำงานยังไงให้กับถ้าเราเกินกำลังเราที่ได้เรียนไว้เบื้องต้นคือเราจะต้องประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะว่าทำเองบางครั้งมันก็เกินกำลังนะคะ
ไม่ได้เกินกำลัง
อืม
เกินกำลังค่ะเพราะนั้นคุณครูเขาจะเข้าใจเลยว่าถ้าเกินกำลังเขาเขาก็จะรายงานมาที่ผอ.ผอ.ก็จะประชุม
ค่ะ
ชุมชนเพื่อจะช่วยเหลือในการส่งต่อให้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเด็กลงเข้ามาขับเคลื่อนถ้าเราทำงานไม่เสร็จไม่สุดกระบวนการของเด็กแต่ละคนมันก็เหมือนเราทอดทิ้งเขาเพราะนั้นเด็กแต่ละคนจะให้การช่วยเหลือไม่เท่ากันแต่เราไม่ได้ทอดทิ้งสักคนเลยค่ะ
ค่ะ อืม อาจารย์อยากจะมองเห็นโรงเรียนของเราก็คือ อย่างตอนนี้โรงเรียนวัดตะปอนน้อยประมวลวิทยาคาร อีกสัก สาม ปีหลังจากนี้ไปอยากมองเห็นโรงโรงเรียนของเราในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างคะ
อยากมองเห็นก็คือผลผลิตของคือเด็กของเราก็คือเก่งดีมีสุขและสามารถเอาตัวรอดในสังคมยุคปัจจุบันได้ไม่ว่าสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นสมมติว่าพ่อพ่อแม่แยกทางกันแล้วแม่ไปมีครอบครัวใหม่
ค่ะ อืม
ถ้าสมมติเจอสถานการณ์ที่จะต้องเอาตัวรอดเด็กเขาจะสามารถเอาตัวรอดอย่างไร
อืม
หรือเจอสถานการณ์อ่อนไหวต่อกระทบจิตใจเขาสามารถจะดึงจิตใจเขาอย่างไรให้ผ่านพ้นที่ว่าโลกยุคปัจจุบันนี้เพราะว่า ทุกคนนี้ มันอ่อนไหวซะเหลือเกินในการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน
อืม
เขาจะอยู่ยังไงในสังคมปัจจุบันให้มีความสุขและสามารถเอาตัวรอดได้ และเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีเป็นประชากรที่ดีของประเทศชาติเราได้ นั่นคือความคาดหวังของเรา และท้ายสุดเมื่อเด็กกลุ่มนี้สามารถดูแลตัวเองได้ ให้เขาย้อนกลับมาดูชุมชนสังคมที่ที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ นั่นคือการแบ่งปัน เอื้ออาทรย้อนดูสังคม นั่นคือเราคาดหวังให้กับลูกหลานของเรา โดยไม่จำเป็นต้องเก่ง แต่ขอให้เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้วค่ะ ตรงนี้ในอันดับแรกหัวใจของเราที่ทำงานค่ะ
ค่ะ แบบนี้อ้อมสรุปได้ไหมคะว่าอยากให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางสังคม
สังคมถูกต้องค่ะ
เพราะว่าสังคมเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไม่เหมือนค่ะ
สังคมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ มีทั้งคนดีคนไม่ดี เราคาดหวังอยากจะให้เด็กนักเรียนของเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
สามารถที่จะต่อสู้กับทั้งปัญหาการทำงานก็ดี ปัญหาคนด้วยกันเองก็ดี หรือด้านอื่นๆก็ดี ตรงนี้คือสิ่งที่ผอ.คาดหวังนะคะ ทีนี้อยากจะให้ผอ.ช่วยพูดถึงการทำงานที่ผ่านมาความรู้สึกที่ผ่านมาของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดโครงการเพื่อสังคม หรือว่าโครงการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่ทำเพื่อเด็กนักเรียนในโรงเรียน เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อ่านึกๆแล้วมัน
สิ่งที่ได้รับที่ได้รับตอบแทนกลับมา
ได้รับคือ บางครั้งเหนื่อยไม่เหนื่อย
อืม
แต่ท้ายสุดเราก็มองว่าในเมื่อเรามามาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นหัวหน้าขององค์กร
ค่ะ
ความรับผิดชอบ เราจะทำไงให้ดูในองค์กรมันเหมือนบ้านบ้านของเรา เสร็จแล้วเราต้องทำให้การดูแลให้ทั่วถึง
ค่ะ
ดูแลเขาให้เท่าที่กำลังที่เราทำได้และท้ายสุดเป้าหมายของโรงเรียนคือ จัดการเรียนการสอนด้านวิชาการให้เขาได้เต็มที่ตามหลักสูตรสองทักษะอาชีพบางครั้งเราสามารถเติมเต็มได้เช่นนักเรียนในเกาะแก่งเขามีผลิตภัณฑ์ของอาหารทะเล
อ๋อ
ทำไงให้เขาสามารถ
อา ตรงนี้เราสนับสนุนเขาได้ไหมคะ?
อ่าได้ค่ะคือเหมือนให้เขามีตราของยี่ห้อของเขาเด็กเลรวมทั้งก็เปิดเพจออนไลน์ฝึกเขาเพราะเขาชุมชนมีจุดเด่นอยู่แล้วอย่างน้อยสมมติเด็กบางคนจบมสามและไม่ได้เรียนต่อ
อืม ค่ะ อืม
แล้วเขาก็มีอาชีพของเขากรณีที่สองของเมืองจันทบุรีของเราตอนนี้ก็คือมีลงทุเรียนเยอะเราก็เติมเต็มด้วยภาษาภาษาจีนเรานำภาษาจีนก็ไปสอนให้กับเด็กเพราะบางคนก็เข้าสวนทุเรียนแล้วสามารถเป็นมือมีดหรือสามารถสื่อสารได้
อืม อ๋อ เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าคนจีนเขาก็มา มาทำกิจการสวนทุเรียนเยอะอยู่ใช่ไหมคะ?
เยอะค่ะ ใช่เพราะนั้นเราก็มองว่าอย่างน้อยภาษา
อืม ค่ะ
เพราะนั้นภาษาจีนตอนนี้เราก็เลยบริหารจัดการก็คือจ้างครูเพิ่มเติมให้กับเด็กได้เราได้เรียนนั่นคือมุมมองอย่างน้อยว่าเด็กบางคนถ้าเขามีความสามารถเขาก็เรียนต่อสี่ห้าหกหรือสายอาชีพได้แต่บางคนเขาจบมสามเต็มที่เขาจะประกอบอาชีพ
อืม ค่ะ อื
อย่างน้อยให้เขามีทางเลือกและทุกวันนี้โดยเฉพาะเรื่องการทำออนไลน์หรือ
ม
Facebook ต่างๆก็ให้เขาได้เรียนรู้ครูได้เติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณครูก็ต้องพัฒนาปรับตัวเองแต่ท้ายสุดครูทุกคนที่ชื่นชมทุกวันนี้ทำงานคือก็มีจิตวิญญาณความเป็นครูเสียสละ
อืม
ก็คือทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาและรวมทั้งเจอปัญหาแต่ละเคสก็ไม่ทอดทิ้งเขาตามจนจบจบหมายถึงว่าถ้าเขาช่วยเหลือไม่ได้เขาส่งต่อ
ค่ะ อืม
เต็มที่ในหน้าที่ของเขาค่ะ
เพราะว่า เอ่อ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังคือโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ใช่ค่ะ
คือส่วนใหญ่โรงเรียนขยายโอกาสมักจะมีปัญหา มากกว่าโรงเรียนปกติอยู่แล้วอืมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบนะคะที่ตั้งใจทำงานเพื่อที่จะดูแลเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะคะมีการออกแบบโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือ แล้วที่สำคัญมีการปรับการเรียนการสอนให้ยืดหยุ่นกับสถานการณ์ของนักเรียนแต่ละคนด้วย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์บัวเครือออมชมพูนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะปอนน้อยประมวลวิทยาคารจังหวัดจันทบุรีวันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการเรานะคะแล้วก็ถือว่า ได้ได้สัมผัสถึงการเสียสละนะคะของการที่มาทำงานเพื่อเด็กนักเรียนในตรงนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบอีกหนึ่งท่านที่อยากให้วันนี้ทุกท่านนั้น ถือเป็นบุคคลที่ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็คนที่เป็นครูเองโดยปกติแล้วก็จะมีจิตใจที่อยากจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าในโรงเรียนมีปัญหาให้ต้องจัดการมากมาย อันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะต้องลงมาทำด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะยังมีให้ติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จันจะไหลได้จ้าเด็กสีจันจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะไปติดตามเรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดหนองคายโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะบุคลากรของโรงพยาบาลไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ดูแลรักษาคนที่เจ็บป่วยเท่านั้นนะคะแต่ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ยังมีโครงการดีๆเพื่อช่วยเหลือสังคมในขณะเดียวกันก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกหลายกิจกรรมค่ะที่ทำหน้าที่ดูแลบุคลากรของโรงพยาบาลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีควบคู่กันไปด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความดีหรือคุณธรรมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องไม่ได้หรอก ไม่ใช่สิ่งที่เป็นมโนภาพไม่ใช่เป็นสิ่งที่เพ้อฝัน มันเป็นเรื่องเล็กๆที่ทุกคนทำได้และทุกคนทำอยู่แล้ว บางที่เราจะเห็นความดีจากคนตัวเล็กจากเวรเปรคนสวน แม่บ้านคนงาน หรือพยาบาล หรือแพทย์ต่างๆที่เขาทำโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ เพราะความดีเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราทำและเราสามารถต่อยอดขยายผลต่อไปได้ครับ
เริ่มแรกนะคะคือออกเยี่ยมบ้านคนไข้ติดเตียงนะคะทีนี้เราไปเห็นสภาพบ้านคนไข้แล้วก็สภาพคนที่เฝ้าเขาไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะในการดูแลคนไข้เรากลับมาเรามาคิดกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้สิ่งที่เราได้มาแล้วมันยั่งยืนเราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะขายไข่ แล้วก็ได้เงินจากเจ้าหน้าที่คนละเล็กละน้อยนะคะมาตั้งต้นซื้อไข่มาขายก็ได้ประมาณแผงละสิบบาทยี่สิบบาทอย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บตังไว้นะคะพอที่จะซื้ออุปกรณ์ให้คนไข้ส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นแพมเพิร์สแผ่นรองถุงมือเราจะให้คนไข้ที่พิการผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ตามตึกต่างๆที่ญาติเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อนะคะเพิ่มโอกาสให้กับคนไข้ดูแลตัวเองต่อพอมาเอาจากเราเขาก็ให้พรเราทุกคนนะคะเขาดีใจในตรงนี้นะคะเราทำแล้วเรามีความสุขค่ะ
ขยะในโรงพยาบาลส่วนใหญ่เป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้เราพบว่าขยะเราสามารถขายได้ปีหนึ่งถึง หกหมื่น บาทเลย เงินก้อนนี้เรานำไปทำเป็นเรื่องความดีกู้ได้ครับ ผ่านกองทุนกู้เงินฉุกเฉินจากขยะรีไซเคิล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหากมีภาระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องกู้เงิน ก็สามารถกู้ได้คราวละ ห้าพัน บาท เราให้กู้ดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งครับ ผ่อน ห้า เดือน เพราะฉะนั้นเงินต้นเราไม่เคยหายไปไหน เงินนี้จะสามารถกู้ไปได้เรื่อยๆ เราจึงเรียกว่ากองทุนครับ กองทุนมันจะไม่หมด มันจะถูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ปัญหาของโรงพยาบาลเราพบว่าร้อยละสี่สิบแปดเลยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล มีรายจ่ายมากกว่ารายได้โรงพยาบาลเราเลยส่งเสริมหลักเศรษฐกิจพอเพียงใครมีทำการเกษตรมีผลิตผลที่บ้านก็นำมาจำหน่ายที่โรงพยาบาลเข้าสู่ระบบสหกรณ์เราไม่มีการคิดค่าวางจำหน่ายใดๆเมื่อเอาของมาแล้วก็จะได้รับเงินทันทีโดยไม่ต้องรอสินค้าหมดเขาจะได้มีเงินหมุนในการไปใช้ต่อในวันต่อไปเจ้าหน้าที่กว่าสามสิบคนที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้เราพบว่ารายได้รวมกันในหนึ่งปีได้ถึงสองล้านบาทครับ
ทำมาสิบกว่าปีแล้วครับก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทต่อปีรายได้พอได้ส่งลูกเรียนเตรียมจะจบปริญญาตรีแล้วครับมีโครงการดีๆแบบนี้และผมและครอบครัวมีความสุขมากครับ
นอกจากนี้เรายังนำหลักโซเชียลเครดิตมาใช้กับเรื่องการบริจาคโลหิตเราส่งเสริมให้เขาทำความดีอย่างต่อเนื่องโดยผู้ที่บริจาคโลหิตหากปีหนึ่งได้สามครั้งเราจะมอบเป็นบัตรกำนัลจำนวนห้าร้อยสี่สิบบาทใช้แทนเงินสดในการตรวจสุขภาพประจำปีครับเพราะคนดีทำดีต้องได้ดีครับ โรงพยาบาลเรามีขยะเปียกในปริมาณมากเลยปีหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ พันกิโลเลยเรานำขยะเหล่านี้ทำเป็นปุ๋ยโดยใช้ให้ไส้เดือนย่อยเป็นปุ๋ยไปใช้ในแก่ต้นไม้ที่เราปลูกที่ศูนย์แพทย์ชุมชนต้นไม้เหล่านี้ผลิตผลออกมาก็จะกลายเป็นผลผลิตที่เอามาให้แก่ผู้ป่วยเปลือกก็ย้อนกลับไปเป็นขยะที่เราเอามา กลายเป็นปุ๋ยทุกอย่างว่าจะย้อนเป็นวัฏจักร
คำตอบก็คือความสุขค่ะ นั่นคือผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลก็มีความสุข ญาติที่พามาก็มีความสุข และที่สำคัญที่สุดบุคลากรของเราก็ให้บริการอย่างมีความสุขค่ะ การที่เป็นโรงพยาบาลคุณธรรม เป็นโรงพยาบาลแห่งความสุข ซึ่งตรงกับยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ห้าค่ะ
โรงพยาบาลคุณธรรมมันเกิดจากความต้องการของแต่ละคนที่เขาอยากทำความดีหรือเขามีปัญหาใดๆที่เขาอยากเข้ามาแก้ไขโลกเราต้องการการพัฒนาแบบยั่งยืนครับสิ่งที่เราจะเห็นคือความดีที่มันมีความยั่งยืนและต่อเนื่องยาวนานต่อไปครับ
เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะที่ถือว่ามีการออกแบบโครงการและกิจกรรมต่างๆได้อย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะรวมทั้งสอดคล้องกับจริยธรรมที่ต้องการที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลแน่นอนค่ะว่านำมาซึ่งประโยชน์ทั้งต่อตนเององค์กรรวมไปถึงสังคมรอบตัวด้วยนั่นเองนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังมีให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันอีกมากมายค่ะผ่านทางแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะแอปพลิเคชัน Moral Touch ค่ะเป็นเครื่องมือดีๆนะคะของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนที่ให้เราทุกคนนั้นเข้าไปเรียนรู้คำว่าคุณธรรมกันได้มีหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระต่างๆการถอดรหัสในชุมชนหรือว่า องค์กร องค์ความรู้ หนังสืออีบุ๊กที่น่าสนใจที่มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาคุณธรรมมาใช้นะคะ สามารถไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือดีๆค่ะที่ต้องการที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะคะการนำคุณธรรมมาใช้ประโยชน์ในองค์กรในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ วันนี้ถือได้ว่ารายการคุณธรรมคุณทำได้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม วันนี้ดิฉันปวีณา ปทุมมนนท์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ